นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องทฤษฎีขึ้นไอเลสกันนะครับการเรียนเรื่องทฤษฎีขึ้นของไอเลสเนี่ยเพื่อจะได้เป็นการวิเคราะห์หุ้นนะครับในชั้นสูงนะครับโดยการใช้ตัวมันเองในการเป็นตัวบอกนะครับจะเป็นให้ผลที่แม่นยําที่สุดนะครับพวกอินดิเคเตอร์ต่างๆจะเป็นตัวช่วยในกรณีที่เราอ่านขึ้นออกนะครับ โดยทฤษฎีของเอเลียนะครับเขาจะแบ่งขึ้นออกเป็น2ฝั่งนะครับเป็นฝั่งขาขึ้นกับฝั่งขาลงนะครับแบบนี้นะครับเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งขึ้นขาขึ้นก็จะมีอยู่5้าขึ้นนะครับ1 2ึ่งสามี่ห้าแบบนี้นะครับแล้วก็ฝั่งขาลงก็จะเป็น3ามขึ้นเป็น a b c นะครับ a b c นะครับโดยเป็นที่เรียกว่า collective wave นะครับ ทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับจะมาศึกษาอันต่อครับรูปแบบพื้นฐานนะครับฝั่งขาขึ้นก็จะเป็นนครัเว็บที่1นะครับเว็บที่2จะเป็นการพักตัวลงมานะครับเว็บที่3ขึ้นไปเว็บที่4พักตัวลงมาแล้วก็เว็บที่5นะครับโดยที่เอเลียสจะมีกดของเขาว่านะครับขึ้นที่4นะครับขออภัยนะครับขึ้นที่2นะครับจะไม่สามารถ ลดลงต่ํากว่าจุดเริ่มต้นนะครับคือบริเวณนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นได้ปรับตัวต่ํากว่าบริเวณที่เริ่มต้นขึ้นมาแสดงว่าไม่ใช่ขึ้นที่สองนะครับอาจจะเป็นรูปแบบอื่นนะครับถ้าจะเป็นยกตัวขึ้นเป็นขึ้นขาขึ้นแบบนี้ต้องไม่ต่าขึ้นที่สองต้องไม่ต่ํากว่าจุดเริ่มต้นนะครับแล้วขึ้นที่สามจะไม่เป็นขึ้นที่สั้นที่สุด นะครับจะไม่เป็นขื่นที่สั้นที่สุดนะครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่ขื่นที่ยาวที่สุดก็ได้นะครับแล้วก็บริเวณขึ้นที่4ี่นะครับจะต้องไม่ลงมาต่ํากว่ายอดบริเวณที่ขึ้นที่1นนะครับขึ้นที่สี่จะปรับตัวลงมาต่ํากว่าบริเวณนี้ยอดที่1นึ่ี้ไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีขึ้นที่ห้าเป็นแบบนี้นะครับขึ้นไปส่วน ขาลงนะครับก็จะมี3ามขึ้นเป็นแบบนี้เป็น A B C ละะนะักษณะแบบนี้นะครับซึ่งละะนะักษณะ3ขึ้นลงแบบนี้ก็จะมีแบบต่างๆซึ่งเราจะมาศึกษากันต่อไปนะครับนะครับรวมแล้วขึ้นฝั่งขาขึ้นและขาลงสองฝั่งแบบนี้นะครับเราก็จะมองในภาพในวงเล็บนะครับขึ้นที่1นะครับสองามสี่ หนะครับแล้วก็จะเป็น a b c นะครับกาลเสนาแ8คลืนเหมือนเดิมแต่ว่าในขณะที่สองฝั่งหรือ2คลื่นนี่นะครับมันก็แบ่งตัวไปได้แคดื่นอีกนะครับเป็นคืนย่อยซ้อนอยู่ข้างในนะครับในรูปนี้นะครับรูปเล็กนี้นะครับ1 2 3 4 5สามี่ห้าแล้วก็เป็น a b c ก็จะเป็น8คลื่นเหมือนภาพใหญ่ที่มันเป็น นะครับได้แบ่งเป็น2ฝั่งนะครับแต่ก็จะมี8คลื่นแบบนี้นะครับและไอสองคืนนี้ก็อาจจะแบ่งตัวเป็นคืนย่อย8คลื่นได้อีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับมี2ฝั่ง2คลื่น2คลืนค่นก็สฝั่งก็จะแบ่งเป็น8คลื่นนะครับและย่อยๆแบบนี้ก็จะแบ่งเป็นได้3าคลื่นนะครับแล้วมันก็จะแบ่งย่อยลงไปได้อีก ต่างๆลึกลงไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ครับก็จะเป็นแบบสองคืน2อฝั่ง2องคืนนะครับหรือว่า8ปดคืนย่อย3ามสิบส่คนย่อยอทีแล้วก็เป็น144นี่คือวงจรที่สมบูรณ์นะครับฝั่งนี้เป็นคืนส่งนะครับฝั่งนี้เป็นคืนปรับตัวนะครับโมดิ e เว็บแล้วก็คอ l เลก i ีฟเว็บนะครับ ในภาวะกระทิงนะครับเราก็จะเห็นขึ้นดีดตัวขึ้นมาลักษณะหนึ่งสองามสีห้าแบบนี้แรงๆนะครับแล้วถ้าเกิดการปรับตัวเห็นปรับตัวห้าขึ้นลงมาอย่างนี้นะครับเนื่องจากในการควบคืนเนี่ยเราจะต้องมีแค่3ามขึ้นเป็น a b c นะครับถ้าเกิดเราเห็นการปรับตัวห้าขึ้นแบบนี้ลงมาเนี่ยแสดงว่ามันเป็นแค่ขึ้นย่อยของขึ้น A เท่านั้นเองนะครับ แล้วมันก็จะตามมาด้วยการดีดตัวขึ้นเป็นแบบ b นะครับแล้วก็จะจบลงด้วยการเป็นขึ้น c แบบนี้นะครับแต่ถ้าเราเห็นลักษณะเป็น a b c แบบนี้แล้วที่เราค้าว่าเป็น a b c นะครับแล้วเกิดเสร็จหรือว่าหุ่นดีดตัวขึ้นมานะครับเป็นลักษณะสามขึ้นนะครับลรวทำท้าจะปรับตัวลงนะครับนั่นอาจจะเป็น เพียงแค่ขึ้นย่อยของขึ้น a เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าถ้าการขึ้นรอบใหม่มันจะต้องมีลักษณะเป็น5ขึ้นนะครับเป็น3ขึ้นไม่ได้การขึ้นรอบใหม่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็น5ขึ้นย่อยนะครับแล้วอันนี้เป็น3ขึ้นจาก a ไป b แล้วก็ c เป็น5ขึ้นนะครับเพราะงั้นเมื่อครบขึ้น c แล้วการดีดตัวขึ้นใหม่จะต้องมี5ขึ้นขึ้นไป เดี๋ยวขอย้อนกลับไปอธิบายภาพคลื่นในวงจรอย่างนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรนะครับเนื่องจากนะครับขึ้นฝั่งนี้เป็นขึ้่นส่งนะครับเป็นขึ้่นขาขึ้นคลื่นที่เดินทางไปในทางเดียวกันกับคลื่นส่งหรือคลื่นขาขึ้นนะครับ อย่างเช่นคืนที่หนึ่งึ้นที่สามหรือคืนที่ห้านะครับจะมีห้าื้นได้ครับนะครับแต่คืนที่ปรับตัวนะครับหรือคือหรือคือนสองกับคืนสีนะครับจะไม่สามารถมี5้าื่นได้เพราะมันเคลื่อนไหวสวนทางกับแนวโน้มนะครับเนื่องจากเป็นเป็นคลืนช่วงนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ การปรับตัวลดลงจึงเป็นเพยงได้เพียงแค่3ามื่นเท่านั้นนะครับผิดกับในคืน a B C ตรงนี้นะครับในคืน A เนี่ยนะครับแหหรือคืน C เนี่ยนะครับเนื่องจากช่วงจากจบคืนที่5้าลงมาเนี่ยเป็นคืนปรับตัวนะครับทิศท,ทางเป็นทิศท,ทางลงดังนั้นการปรับตัวของคืน A ซึึงเป็นไปตามแนวโน้มเดิมแนวโน้มของ ของมันนะครับของแนโนหลักเนี่ยนะครับมันจึงมีห้าขึ้นได้ในขณะเดียวกันจาก a ไป b เนี่ยนะครับมันเป็นทิศทางขาขึ้นแต่แนโนมมันเป็นแนโนมลงดังนั้นมันจึงมีห้าขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นมีตรงนี้เลยต้องเป็นสามขึ้นนะครับทีนี้เราก็จะมาดูว่าทำไม ต้องมีเป็นแบบลักษณะห้าขึ้นและกสามขึ้นนะครับเหมือนจเป็นห้าขึ้นฝั่งขึ้นและสามขึ้นฝั่งลงนะครับเนื่องจากนะครับขึ้นเดียวเนี่ยไม่สามารถกล่าวได้ว,ว่ามีการแกว่งตัวนะครับแบบนี้นะครับแต่การสามมีขึ้นสามขึ้นมันจึงบอกลักษณะการแกว่งตัวได้นะครับแต่ถ้าเป็นสามขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแบบนี้นะครับมันจะมีการยกตัวขึ้นจะเป็นการแกว่งตัวเท่านั้นนะครับดังนั้นรูปแบบที่จะขึ้นที่จะยกตัวขึ้นจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นแห้าและสามครับฝั่งนี้จึงเรียกว่าขึ้นส่งหรือโมดิฟเว็บตรงนี้จะเป็นคอเลกชันเว็บนะครับนี่คือการอธิบายความหมายของขึ้นนะครับขึ้นที่หนึ่งที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ย มันเป็นการปรับตัวจากมูลค่าพื้นฐานนะครับขึ้นมานะครับเริ่มต้นจากจุดต่ําสุดซึ่งเกิดข่าวร้ายเกิดความกดดันราว่าตื่นกลัวนะครับส่วนขึ้นที่สองที่ปรับตัวลดลงเนี่ยจะเป็นการทดสอบจุดต่ําสุดจากสภาพว่าพื้นฐานที่ยังไม่ดีนะครับจึงไม่สามารถปรับตัวขึ้นแต่ไม่สามารถลงไปต่ำกว่าจุดเริ่มต้นได้นะครับจากเว็บที่สองนี่นะครับขึ้นที่สาม นี่เต็มไปด้วยพลังนะครับแข็งแกร่งพื้นฐานที่ดีขึ้นข่าวดีจะมักจะเกิดตรงขึ้นที่สามนะครับแนวโน้มที่สูงขึ้นแสดงความมั่นใจออกมานะครับจนวขึ้นที่สีเนี่ยเป็นการประหลาดใจและผิดหวังนะครับทัญญานกับก,การปรับตัวสูงขึ้นในสิ้นสุดลงไปแล้วครับการอ่อนตัวหวันวันนะครับก็จะเกิดขึ้นมาแต่มันจะไม่ต่ํากว่ายอดของขึ้นที่1นะครับจนวขึ้นที่5้าเป็นขึ้นสุดท้ายไปข้างหน้านะครับ พื้นฐานและประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับแต่ไม่เท่ากับคืนที่3นะครับราคามูลค่าเนี่ยบางทีอาจจะสูงเกินจริงนะครับจึงตามมาด้วยการปรับตัวเป็นขคืน ABC นะครับทีนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าจากการหลักการที่เราเข้าใจแล้วว่าฝั่งค้นสองต้องมีห้าึ้นคืนปรับตัวจะมี3ามคืนนะครับแต่มันก็อาจจะมี ความขึ้นส่งก็อาจจะมีมากกว่าห้าขึ้นก็ได้ถ้ามันเป็นลักษณะขึ้นยืดตัวนะครับถ้าขึ้นยืดตัวเกิดขึ้นในขึ้นที่หนึ่งนะครับลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเหมือนเกิดขึ้นย่อยในขึ้นที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าแต่เกิดขึ้นยืดตัวในขึ้นที่หนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขณะเดียวกัลนลักษณะโครงสร้างเหมือนกันถ้าเกิดขึ้นที่สาม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีการเกิดขึ้นย่อยนะครับในขึ้นที่สามนะครับถ้าเกิดขึ้นที่ห้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนถ้าเกิดเกิดขึ้นด้ยตัวที่ระบุไม่ได้ว่าเกิดที่ขึ้นไหนมันก็จะมีลักษณะเหมือนกันไปเลยเป็นเก้าขึ้นที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับตัวในขณะเดียวกันในตลาดมีนะครับถ้าเกิดขึ้นย่อยในขึ้นที่หนึ่งนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับหรือเกิดขึ้นที่3ามก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือเกิดขึ้นที่ห้าก็จะเป็นไปไแบบนี้นะครับหรือเกิดโดยระบุไม่ได้ว่าขึ้นที่ไหนก็จะเป็นแบบนี้นะครับคลืนยืดตัวเนี่ยจะทําให้ทฤษฎีขึ้นเอลเอเนี่ยม,มีการยืดหยุนนะครับแต่ถ้าเกิดเกิดการยืดตัวของคลื่นจะทําให้ ผู้ที่ไม่มีความชำนาญเกิดความสับสนได้นะครับเพราะงั้นเราต้องหัดดูบ่อยๆแล้วมีจินตนาการนะครับก็คือคิดว่ามันน่าจะเกิดการยืดตัวหรือมีเบสิกการนับขึ้นที่ดีนะครับซึ่งค่อนข้างจะยากในเรื่องนี้นะครับต้องอาศัยความชำนาญนะครับองเข้าใจหลักการนะครับแบบรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามเ่ยนะครับรูปที่หนึ่งเนี่ยเป็นการนับขึ้นที่ผิด เนื่องจากเหตุผลก็คือคืนที่สามเนี่ยดังในภาพเนี่ยเป็นคืนที่สั้นที่สุดซึ่งในทฤษฎีที่ได้กล่าวไปแล้วว่าคืนที่สามไม่สามารถเป็นคืนที่สั้นที่สุดได้นะครับในขณะเดียวกันรูปที่สองนะครับแบบนี้คืนที่สามก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกก็คือคืนที่สามไม่สามารถเป็นคืนที่สั้นที่สุดได้นะครับ งันการนับก็คือจะต้องเป็นลักษณะหนึ่งสองและตรงนี้ควรจะเป็นการเตรียมตัวของขึ้นยืดตัวนะครับจะเป็นหนึ่งย่อยสองย่อยสามย่อยขึ้นไปนะครับนี่เป็นรูปแบบการขยายตัวของขึ้นที่ห้าซ้อนกันสองครั้งนะครับถ้าเกิดการยืดตัวสองครั้งแบบนี้นะครับเป็นสองสามสี่นะครับตรงนี้เคยเกิดการยืดตัวแบบนี้ ซึ่งเซตมักจ,จะทําการยืดตัวบ่อยๆจะทําให้เกิดความสับสนได้นะครับเราต้องเข้าใจหลักการมันจึงจะนับถูกนะครับถ้าเกิดการยืดตัวนะครับหลังจากที่เราไม่สามารถระบุได้ว่ายืดจากตรงไหนนะครับก็อาจจะเป็นภาพ แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะครับมีลักษณะเป็นก้าวขึ้นนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างขึ้นยืดตัวนี่เกิดขึ้นขึ้นที่สามสองครั้งนะครับแต่นี่จะเป็นหนึ่งสองสามในวงเล็บนะครับสี่แล้วห้านะครับในขึ้นที่สามในวงเล็บน,น,นี่ก็เกิดเป็นขึ้นย่อยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ส่วนแบบนี้จะเป็นลักษณะครับคืนอ่อนแรงในตลาดกระทิงนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นที่1 2ึสามนะครับเกิดขึ้นมาแล,แล้วแล้วเกิดขึ้นปรับตัวสนะครับแต่ว่าขึ้นที่ห้ามีละะนะักษณะสั้นไม่สามารถทำนิวไฮขึ้นไปได้นะครับหรือที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือการเกิดการดับเบิลท็อปนะครับตอนนี้ก็จะทำให้ตลาด ปรับตัวละลงอย่างรุนแรงนะครับขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นเกิดขึ้นอ่อนแรงในตลาดมีก็คือว่าขึ้นที่ห้าไม่สามารถต่ำไปกว่าโลเดิมคือตรงขึ้นที่สามนะครับตลาดก็จึงเกิดการกลับตัวนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการเกิดซิกแซกในคื้นที่ห้านะครับซึ่งการเกิดแบบนี้เนี่ยสามารถ ทําให้กดที่ว่าขึ้นสีไม่สามารถต่ำกว่ายอดขึ้นที่1ได้ก็เป็นการอนุโลมได้นะครับถ้าเกิดมันเกิดอยู่ในลักษณะรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับขึ้นสีสามารถอว่าแหลมขึ้นที่หนึ่งได้แต่ต้องเกิดขึ้นที่ขึ้นที่ห้าเท่านั้นนะครับแต่อยู่ในแขวงอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม นี้ก็เช่นกันนะครับในขึ้นขาลงนะครับมันสามารถแลบกันได้แต่เกิดอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของขึ้นปรับตัวนะครับในตลาดกระทิงนะครับหลังจากที่มันขึ้นมาแล้วนะครับมันก็จะปรับตัวลดลงมาเป็น a b c นะครับส่วนในตลาดหมีก็คือหุ้นตกลงมานะครับ ล้าทำท่าเหมือนจะดีดขึ้นไปแต่ไม่ใช่เป็นแค่การปรับตัว a b c แล้วก็เตรียมตัวที่จะลงต่อนะครับรูปแบบซิกแซก535ในตลาดกระทิงนะครับการปรับตัวในตลาดกระทิงรูปแบบแรกก็จะเป็นซิกแซกนะครับจากรูปเป็น a b c แบบนี้นะครับซิกแซก535คือนี่1 2 3 4 5เป็น5คืนดีดตัวกลับไป3คืน แล้วก็ลงตามแนวโน้มเดิมอีก5้าคืนนะครับนี่คือรูปแบบซิกแซกในตลาดมีนะครับขึ้นไป5้าคืนลงสาแล้วก็ขึ้นไปห้าคืนย่อยนะครับแบบนี้เป็นการปรับตัวแบบแนวราบนะครับหรือแฟลตนะครับ335ในตลาดกระทิงนะครับ A B C ในตลาดกระทิงนะครับ เป็นลักษณะ3ามคืนนะครับสามคืนก็ห้าคืนจึงเรียกว่า335นะครับอันนี้ก็เป็นการปรับตัวแบบ335ในตลาดมีนะครับเป็น A,B,C นะครับเปรียบเทียบกันนะครับในตลาดกระทิงนะครับรูปแบบซิกแซกห้ามห้ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับห้าสามแล้วก็ห้านะครับรูปนี้จะเป็นแบบแนวราบหรือแฟลตนะครับเป็นสามสามแล้วก็ห้านะครับถ้าเกิดในตลาดมีนะครับหรือขึ้นขาลงแล้วก็นะรีเทรดขึ้นไปนะครับดิ่ขึ้นไปนะครับเป็นแบบซิกแซกห้าสามห้าอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวราบสามสามห้านะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งคล้ายๆกับ flat นะครับแต่ว่าเราเรียกว่าเป็นรูปแบบที่ผิดปกติหรือ irregular flat นะครับซึ่งจะมีขึ้นบีดีขึ้นไปนครับสูงกว่ายอดขึ้นที่5นะครับสนะดังรูปนะครับมีสามสามขึ้นนะครับแล้วก็ลงมาหานะครับใน,นตลาดมีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้รูปแบบปรัแบบตัวที่ผิดปกติ i r r e g u l a r flat l อีกแบบหนึ่งก็คือคืนสีสั้นนะครับกว่าปกติเมื่อกี้มันเป็นคืนบียาวนะครับตอนนี้ก็เป็นคืนสีสั้นนะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับในจาลานนี้ก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นรูปแบบ ขึ้นวิ่งต่อเนื่องนะครับรันนิ่งแฟลตนะครับก็คือขึ้น B จะยาวผิดปกตินะครับแล้วก็ขึ้นสีสั้นด้วยนะครับนี่จะเป็นรูปแบบวิ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับในตลาดมีก็เป็นแบบลักษณะเดียวกันนะครับแต่เปลี่ยนไอกรับทิศทางเป็นขึ้นบีสั้นแล้วก็ขึ้นบียาวโทษครับแล้วก็ขึ้นสีสั้น ส่วน,นนี้จะเป็นขึ้นปรับตัวแบบสามเหลี่ยมนะครับเป็นลักษณะสามเหลี่ยมฐานยกสูงขึ้นหรือ ascending triangle นะครับจะเห็นได้ว่ามียอดสูงเท่าเดิมนะครับแต่ยอดจุดต่ำจนยกตัวสูงขึ้นนะครับในตลาดมีก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น descending นะครับ descending triangle นะครับก็คือจุดยอดต่ำลงนะครับนะครับส่วนจุดฐานจะเท่ากันนะครับลักษณะแบบนี้นะครับยอดต่ำลงเรื่อยๆนะครับแต่ฐานจะเท่าเดิมนะครับครับต่อมานะครับนี่จะเป็นแบบ expanding or reverse symmetrical triangle นะครับ เป็นคลื่นขยายตัวนะครับเป็นการปรับตัวแบบขยายนะครับหรือว่าสามเหลี่ยมสมมาตรกลับทิศนะครับในตลาดกระทิงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนตลาดมีก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับจะเห็นว่าจุด เริ่มต้นมันจะกลับทิศกันเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นลักษณะ symmetric a l triangle นะครับคือลักษณะเป็นสามเหลี่ยมสมมาตรนั่นเองนะครับทีนี้นอกจากการปรับตัวของขึ้นเป็นลักษณะ ABC แล้วนะครับขึ้นปรับตัวเนี่ยอาจจะเป็นเกิด คืนปรับตัว3ามขึ้น2ครั้งหรือ2ทบก็ได้นะครับโดยมีลักษณะเป็น A,B,C แล้วก็ X แล้วก็ A,B,C นะครับคือการแกว่งตัวเหมือนที่เราทราบกันดีก็คือในตลาดไซเวนะครับจะเจอการปรับตัวแบบนี้นะครับเป็น A,B,C นะครับแล้วก็ X แล้วก็ A,B,C นะครับโดยการผสมผสานกันนะครับของรูปแบบต่างๆ ซึ่งเราได้ศึกษามาแล้วเมื่อสักครู่นะครับการเกิดลักษณะ A B C X แล้วก็ A B C หรือ Double Tree เนี่ยก็จะสามารถเป็นรูปแบบต่างๆมาผสมกันได้นะครับอย่างเช่นอย่างนี้เป็นแบบราบนะครับรับตัว A B C นะครับล้าขึ้มนมาเป็น X แล้วเกิดแบบซิกแซกนะครับ A B C แบบนี้เป็นต้นนะครับลักษณะแบรบราบกับแบบสามเหลี่ยม นะครับกระทั่งแบบซิกแซกนะครับแล้วก็แบบสามเหลี่ยมหรือกระทั่งซิกแซกกับแบบราบนะครับในตลาดหุ้นนะครับจะมีกฎอันนึงของเรื่องขึ้นในเลียดก็คือว่าจะเป็นกฎการสลับขึ้นนะครับเพราะว่าขึ้น2กัขึ้น4ี่เป็นขึ้นปรับตัวนะครับ จะเป็นกฎการสลับขึ้นโดยที่กล่าวไว้ว่าขึ้นปรับตัวขึ้นสองแต่ขึ้นสี่จะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับถ้าขึ้นที่สองเป็นขึ้นที่ปรับตัวแบบธรรมดานะครับขึ้นที่สี่จะเป็นขึ้นซับซ้อนนะครับส่วนตรงกันข้ามถ้าขึ้นที่สองเป็นขึ้นซับซ้อนนะครับแบบเช่นตรงนี้นะครับขึ้นที่สี่จะเป็นการปรับตัวแบบธรรมดาหรือแบบแหลมลงมาเลยอะไรเงี้ยนะครับตลาดมีก็เช่นเดียวกัน ถ้าขึ้นที่สองเป็นแบบธรรมดาขึ้นที่สี่จะซับซ้อนนะครับหรือถ้าเกิดขึ้นที่สองซับซ้อนขึ้นที่สี่จะธรรมดานะครับแบบนี้นะครับเป็นการปรับตัวแบบลาบต่อมาด้วยแบบซิกแซกนะครับแล้วก็ปรับตัวเป็นขึ้นสี่นะครับนี้จะเป็นการปรับตัวแบบซิกแซกก่อนนะครับแล้วตามมาด้วยแบบลาบ ขณะการปรับตัวแบบนี้เกิดจะเป็นการปรับตัวแบบธรรมดานะครับแล้วก็เริ่มซับซ้อนขึ้นซ้อนอยู่ข้างในแล้วก็กลับกลายเป็นขึ้นปรับตัวแบบธรรมดานะครับสลับไปสลับมานะครับอันนี้เป็นธรรมดานะครับเป็นการปรับตัวแบบซับซ้อนอันนี้เกิดการซับซ้อนมากขึ้นนะครับหลังจากที่เราทราบเรื่อง การปรับตัวของคลื่นแล้วนะครับเราจะเข้าใจแล้วว่าคลื่นเอเรียตถ้าอยู่ในคลื่นที่สองในคลื่นที่สี่จะเป็นคลื่นเข้าสู่การปรับตัวของคลื่นและคลื่นปรับตัวจะมีลักษณะแบบต่างๆอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนนี้เรามาดูว่าหลังจากทรารี่เรารู้เรื่องการปรับตัวของคลื่นแล้วเนี่ยแล้วเราจะ ทำประโยชน์อะไรจากมันได้ก็คือว่าหลังจากที่เรารู้แล้วว่าตรงนี้จะเป็นการขึ้นที่สองหรือขึ้นที่สี่เป็นการปรับตัวนะครับเราก็มากําหนดหาเป้าหมายสมมุติว่าขึ้นที่สองปรับตัวเสร็จแล้วนะครับเรากำลังดีขึ้นไปขึ้นที่สามนะครับเราจะหาเป้าหมายได้ยังไงนะครับสมมติว่าขึ้นที่สามได้ครบขึ้นไปแล้วแล้วกําลังจะจบลงกําลังจะปรับตัวนะครับเราก็เอากรอบช n แนลนะครับขีดจาก เป็นยอดที่หนึ่งกับอราที่สามขึ้นไปนะครับเราก็ลากเส้นขนานจากขึ้นที่สองขึ้นไปนะครับเราก็จะได้แนวประมาณตรงนี้นะครับไปเป็นแนวรับเป็นจุดแนวรับเป็นช่องแชนแนลที่จะแกว่งอยู่นะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นแนวรับจริงๆการหาเป้าหมายในขึ้นที่ห้าก็สามารถกําหนดได้จากในกรอบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นที่สี่นะครับได้ปรับตัว มากกว่าชัแนลที่เราขีดไว้นะครับเราก็สร้างนะครับจากขึ้นที่สองกับขึ้นที่สี่ถ้าเกิดว่าขึ้นที่สี่ด้กันปรับตัวได้ได้จบลงมาแล้วนะครับเราก็จะขีดเส้นจากสองไปสี่นะครับแล้วเราก็มาเลื่อนจากหนึ่งนะครับขนานกับเส้นด้านล่างบริเวณนี้นะครับก็จะได้กรอบชแนลของ ยอดขึ้นที่ห้าว่าจะเป้าหมายตกลงปวปไหนนะครับแบบนี้ก็เช่นกันนะครับในขาลงเราก็ขีดกลับชแนลแบบที่ได้บอกไปเป็นสักคู่แล้วนะครับแล้วก็ขีดเมื่อมันจบขึ้นบีนะครับแล้วก็ขีดจากปลายยอดที่ห้าผ่านขึ้นบีมานะครับ แล้วก็ลากเส้นขนานเพื่อหาแนวโน้มของคลื่นสนะครับขณะเดียวกันถ้าเกิดการปรับตัวของคลื่นเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับเมื่อเราได้จุด r e f e r e n สองจุดนะครับแบบนี้นะครับเราก็สามารถสร้างกรอบ channel ได้เหมือนกันนะครับเราก็จะประมาณการว่าจุดตีทะลุจะอยู่ตรงไหนน,นะครับแนวนรับจะอยู่ตรงไหน,น นะครับก็จบเรื่องเอเลียตพริงเท่านี้นะครับ